สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะวันนี้เจอกันอีกแล้ว ค่ำคืนนี้ดึกหน่อยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ Samsung Galaxy a04s ในการใช้เมนูการแจ้งเตือนนะครับผมเมนูการแจ้งเตือนนั้นมีอะไรบ้างเราไปดูเลยนะครับผม ขั้นแรกให้เราไปที่การตั้งค่านะครับผมคลิกไปเลยที่การตั้งค่า และไปที่เมนูการแจ้งเตือน นะครับ ต่อไปเลยที่เมนูการแจ้งเตือน การแจ้งเตือนนี้จะมีหลายเมนูนะครับผมครั้งแรกผมจะแนะนำเมนูการ ตั้งเครื่องให้แสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับตอนนี้ผมไปตั้งแล้วให้มันแสดงที่ ขอบจอด้านบน นะครับ จะเป็น9กล้องไม่ซูมโทษที นะครับ 59% นะครับ ดูเมนูด้านบน นะครับตรงแบตเตอรี่ ครั้งแรกให้เราไปที่การตั้งค่าขั้นสูง นะครับจะมีแสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่อยู่ นะครับถ้าเราปิด การแสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ก็จะหายไป ถ้าเราอยากให้เรารู้ว่า มีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เหลือแบตเตอรี่เท่าไหร่ในเครื่อง เราก็ไปเปิดปุ่มเลื่อนตรงนี้ให้เป็นสีน้ำเงิน เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ก็จะ แสดงขึ้นมานะครับมีอีกเมนูหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับที่เพื่อนๆคาดไม่ถึง เมนูนี้ จะมี ตรงเมนูขั้นสูงนะครับผม ไปที่ ถอยกลับมานะครับผม โทษทีนะครับที่ ช้าไปหน่อย ไปที่เมนูการแจ้งเตือนเสียงของการแจ้งเตือนนะครับผมเสียงการแจ้งเตือนตรงสื่อสีน้ำเงิน ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆไปปรับ เป็นแถบปุ่มสีน้ำเงิน ขึ้นมาแล้วนะครับผมมันจะมีเมนูเสียงเมนูสั่นเมนูปิดเสียง นะครับ ถ้าเพื่อนๆเมื่อไหร่เพื่อนๆไปแตะ สั่นเมื่อเลขเข้า หรือ สั่นเมื่อเรียกเข้าปั๊บ เพื่อนๆไปเร่งปุ่ม เนี่ยเพื่อนๆไปแตะตรงนี้ แล้วเมนูเสียงตรงนี้ก็จะ ไม่ดังนะครับผมถึงมันจะติด เป็นเมนูสีเขียวมันก็จะไม่ดัง นะครับสั่นเมื่อเรียกเข้าเพื่อนๆไปเร่งเสียง ด้านข้างให้ขึ้นสุด มันก็จะไม่ดัง นะครับผม ตรงนี้เพื่อนๆหลายคนเจอมาแล้ว ผมก็เคยเจอมาแล้วเร่งเท่าไหร่ก็ไม่ดัง มันจะสั่นอย่างเดียวกริ่งไม่ดัง เสียงจากลำโพง เวลาเพื่อน หรือญาติพี่น้องโทรเข้า ก็จะไม่ดัง นะครับให้เราไปปิดซะ ปิดแค่นี้ง่ายๆเสียงตรงนี้ก็จะดัง นะครับผม ถึงเราจะไป เปิดสั่น ไปปิดเสียงตรงนี้ก็ไม่มีผลอะไรนะครับ นะครับผมวันนี้ก็มีอยู่2เมนูที่มาแนะนำเพื่อนๆนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ขอให้กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ผมคลิปนี้ก็โอเคแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ